แดง บัง โอ้ย ถอย ถอยถอย เออ ออกไปออกไป ตีผ่าน เร่งเลยเร่งเลยเร่งเลยเร็วยี่สิบวิเร็ว สามสิบวิเร็ว เร่ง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 เร็วออกขยันออกขยันออก เออไปเป็นชุดใกล้ๆเลยเออออก เร็วเร็วเร็ว ออกไปออกไปเออออกไป เออตี ถอย ไป เออ ไป ถอย โอ้ยถอย ดี ดี ถอย เออ ออกอีก เออนั่นนะดึงอย่างนั้นนะดึงงั้นนะเก๋าๆนิ่งๆใกล้ใกล้ถอย ถอย ดี มีท้องมีหน้ามีท้องมีหน้าถอย ระวังท้องเจอหน้าระวังหน้าเจอท้องเร็ว ถอย แรงเลยถอยมาแรงเลยเร็วเร็วสีเร็วน้องเร็ว สามผ่านนานแล้วเร็วเดี๋ยวเขาสี่แล้ว ดีดีดี ไม่โดน สี่พัน สี่พันสี่พัน นี่เร็ว ดีไม่ติดนี่เร็วออกไป ดีไม่ติดนี่ออกไป ออกไปออกไป ดี เร็ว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 อ่ะ
สุดท้ายผมฝากไว้ด้วยนะครับ ใครอยากจะลุ้นมวยกับผมนี่ครบเลย ทั้งมวยเดี่ยว มวยสเต็ป มวยพักยก อยากจะทิ่ม อยากจะแทง อยากจะออกตัวกลางอากาศ ครบจบที่เดียว แอดไทเกอร์ตองเก้าครับ แอดไปเลยนะครับ แอดไทเกอร์ตองเก้าใส่แอดข้างหน้าตามด้วยไทเกอร์ตองเก้า แอด ที ไอ จี อี อาร์ เก้า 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 แอดไทเกอร์ตองเก้านะครับ เรื่องของการบริการผมยินดีรับใช้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ แล้วก็เอกชุมพรการันตีเลยครับ ทุกบาททุกสตางค์ของท่านไม่มีตกหล่น นะครับ ทุกบาททุกสตางค์ของท่านย้ำว่าไม่ให้ตกหล่นไม่มีตกหล่นแน่นอน ติดมือถือท่านไว้หน่อยครับ แอดไลน์ไปครับ แอดไทเกอร์ตองเก้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ